ปืนหนูก็มีนู่นปืนนู่น ไม่เอาปืน
นี่คือบทของร้านขายส้มตำท่าฝางนะคะ
ไม่มีแก๊สใช่ไหม
หมดแล้ว
อันนี้ไม่มีใช่ไหม
อ่ะ
ฮะ
ติดไหมล่ะไม่มี
ไม่มีแล้ว
อันเรื่องก็ไม่มีเรื่องไม่
แก๊สเต็มหรือเปล่า
ไม่มีแล้วหมด
ถึงร้านจะดูโทรมๆแต่ว่าทำอร่อยมากค่ะ
หมดไม่มีแล้วน้ำไม่มีแล้วมั้ง
หมด
เออ
อืมไหนเมื่อวานนะอัน
หมดแล้ว
หมด
เมื่อวานนะเขาเล่นอยู่
หมดแล้ว โอ้โห
อืม มีแค่ให้นั่ง มีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยว มีทั้งส้มตำ มีสองร้านค่ะ ทุกคนสามารถมาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะ
ไม่ยุ่งนะ แทรกเข้าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แถม ส้มตำราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ
มือใหม่เขา
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ไม่ยุ่งเลย ไม่ยุ่งนะ เออเออเดี๋ยวจะแทรกตีเอา แทรกตีเออแทรกตีเอ้ยแทรกตีเต็มเลย
นี่ค่ะ ก็ราคาตามที่บอกนะคะ
เต็มเลยนะเออ
สามารถมาซื้อได้ทางช่องทาง มีเบอร์ติดต่อด้วย
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่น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 
นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ
ไปไปลงล่าง ไปไปเก็บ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  เก็บ